ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับคลิปนี้ครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับ ช่างนกครับ ครับคลิปนี้ครับผมจะพามาเบิ่งครับ รถไถเข้าใหม่นะครับ รถมือสองเกรด A นะครับ เข้ามาอีกแล้วนะครับ สำหรับคันนี้นะครับจะเป็น L4708 SP นะครับ ตัวล่าสุดของ L47 ที่สิกลายเป็น L50 นะครับ สภาพจะเป็นจั่งใดแน่นะครับ จะดูดีปานใดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะพาไปเบิ่งนะครับ เพิ่งลงรถเมื่อเช้านะครับ ยังบ่ทันได้ล้างนะครับ ถอยลงรถจอดไว้ซื่อนะครับ ยังบ่ทันไปแตะต้องอิหยังนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับ คลิปนี้นะครับ ก่อนที่สิไปเบิ่งนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้นำแน่นะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็สิบ่พลาดนะครับ คลิปนะครับใหม่ๆนะครับ ที่ผมลงนะครับ ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับ L4708 SP นะครับ เดี๋ยวราคาผมจะลงไว้ในหม่องแสดงความคิดเห็นนะครับ ราคาผมจะเอาไว้หั่นนะครับ หรือท่านใดอยากรู้ราคานะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ หรือจะทักมาก็ได้นะครับ ไปครับ บ่เป็นการเสียเวลานะครับ ครับ มือสองเกรด A นะครับ MU55 นะครับ L50 นะครับ ใหม่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมสิรีวิวทีหลังนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ L4708 SP ก่อนนะครับ นี่นะครับ คูโบต้านะครับ เบิ่งผ่านหน้าเลยครับ นี่นะครับ ขี้ดินยังบ่ทันล้างนะครับ ผ่านหน้าเหลือๆครับ ต่อมาครับ ยางหน้าครับ ยางหน้าครับ สวยครับ หมอยยังบ่ทันโลนนะครับ น่าจะเป็นยางใหม่นะครับ น่าจะลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ขี้ดินยังบ่ทันออกนะครับ ต่อไปครับ ยางหลังครับ โอ้ ยางหลังเหลือหลายครับ 90% ถึง 95% พู้นแหละครับ แต่ว่ามันมีแตกนี่นะครับ บ่เป็นผลอิหยังครับ ไม่เป็นไรนะครับ แตกอยู่ดอกมันนะครับ บ่ได้แตกอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่เป็นไรครับ แขนยกหางครับ โอ้โห มาร์กยังไม่ทันเลยเริ่มรูปอยู่นะครับ บุญแล้วโอ้โบไทย แขนยกหาง สวยครับ เมืองผานครับ 2 24ครับ 24.6นะครับ ใบ24นะครับ เป็นผาน6นะครับ เป็นผาน6นะครับ เอาผานเหลือหลายๆเลยครับ ไฟบ่แตกครับ ไฟเลี้ยวยังครบนะครับ สีเดิมนะครับ สีเดิมจากโรงงานนะครับนี่ สีเดิมนะครับ นี่นะครับท่านใดนะครับ มักรถเดิมๆนะครับ ที่แบบบ่เก็บสีนะครับ สนใจก็ทักมาได้ครับ หรือโทรสอบถามก็ได้นะครับ ราคา เรื่องราคานะครับ หลังคาครับ เบิ่งหลังคาครับ โอ้หลังคาบ่แตกนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ มาเบิ่งครับ เข็มไมล์ครับ หรือว่าชั่วโมงการทำงานนะครับ นี่นะครับ โอ้เลขงามครับ1212เลยครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ ของ L47 นะครับ SP คันนี้นะครับ นี่นะครับ รถเดิมๆนะครับ ยังไม่ทันเก็บสภาพนะครับ เกรด A นะครับท่านใดมักรถเดิมๆนะครับ หรือนะครับจะเก็บสีนะครับ เก็บสีก็จะประมาณนี้นะครับคันนี้ติดจองแล้วนะครับ นี่นะครับถ้าเก็บสีก็จะประมาณนี้นะครับ เหมือนออกจากศูนย์นะครับ เก็บสีก็จะประมาณนี้นะครับ หรือท่านใดนะครับ มักรถเดิมๆนะครับ บ่อยากให้เก็บสีให้จังซี่นะครับ ก็จะได้ครับ ก็ได้คือกันครับ ราคาตกลงกันได้ครับ ถ้าอยากเก็บสีให้แบบนั้นก็อีกราคาหนึ่งนะครับ ครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ด่วนๆครับ ของดีอยู่บ่โดนครับ สนใจก็สะกิดมาได้นะครับ เอาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมช่างนกครับ พาเบิ่งนะครับ ส่ำนี้ก่อนนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ นะครับ ครับ จบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยนะครับ สวัสดีครับ